มาพูดคุยกันกับคุณพีรพงศ์วิริยานุเคราะห์นะครับจากออสริสจำกัดครับสวัสดีครับคุณพีรพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาคุยกันกับสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่แต่เห็นผลตอบแทนปีนี้แล้วต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆแทบจะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนดีที่สุดสินทรัพย์หนึ่งของปีนี้เลยนะครับก็คือโลหะเงินหรือว่า Silver ครับหลายคนไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถลงทุน Silver ผ่านตลาดหุ้นไทยได้ด้วยวันนี้ก็อยากให้คุณน้อยครับมาเล่าให้ฟังหน่อยว่า Silver คืออะไรลงทุนยังไงนะครับแล้วคนที่บอกอยากจะลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีวิธีการแบบไหนบ้างก่อนอื่นเรามาดู กันก่อนว่า Silver คืออะไรทำไมถึงลงทุนได้ในช่วงนี้ครับ
ครับผมนะก่อนอื่นไปเลยนะครับผมว่าก็ดูมาดูส่วนของ Product นะครับที่เป็น
ครับ
Product ม้ามืดตอนนี้นั่นก็คือ Silver นะครับขณะที่ผมแชร์หน้าจออยู่เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าตัว Silver เองตอนนี้เนี่ยเติบโตไม่แพ้กับทองคำเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยที่มาแรงนะครับรองกับทองคำนะครับผมนะแล้วเราก็จะเห็นว่าตัว Silver เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับเติบโตมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่บอกไว้นั่นก็คือตอนนี้เองเนี่ย year to date นะครับก็แตะราวๆประมาณ 70-80% นะครับแล้วก็ตอนนี้เอง Silver ก็เดินหน้าทำ all time high นะครับไม่ต่างกับทองคำเลยนะครับและตอนนี้เบรกแนวต้าน 50 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับเป้าถัดไปเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็น Silver เนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเป้าถัดไป 75 เป้าถัดไปอีกขั้น 100 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับนี่คือในส่วนของสินทรัพย์ที่มาแรงไม่แพ้เดียวกับทองคำนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Silver กันหน่อยนะครับว่าความน่าสนใจของ Silver เนี่ยนะครับมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในส่วนของอัตราส่วนนะครับราคาทองคำต่อ
ครับ
Silver ตอนนี้นะครับตัว Gold Silver Ratio ตอนนี้ลดลงจากระดับสูงสุดกว่านะครับ100 ต่อ 1เนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ 80 ต่อ 1 แล้วนะครับสะท้อนว่าเงินเนี่ยนะครับราคาถูกกว่าและมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้อีกนะครับเพื่อเข้าสู่สมดุลทองคำนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Silver เนี่ยนะครับลักษณะการลงทุนเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับทองคำเลยนะครับผมนะ Fundamental ต่างๆนะครับสามารถดูประกอบล้อกับตัวนะครับทองคำได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Economic นะครับผมทิศทางเทรนด์ดอลลาร์เพราะอย่าลืมว่าในส่วนของ Silver ในตลาดโลกเองเนี่ยนะครับมันผูกกับดอลลาร์นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่า fund อะไรกระทบต่อดอลลาร์แน่นอนนะครับก็จะส่งผลต่อ Silver แล้วก็ทองคำไปใน direction เดียวกันนะครับนี่จะคือกราฟในส่วนของตัว year to date นะครับของ Gold ของ Silver นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีเห็นไหมครับว่า Gold เนี่ยนะครับผมเติบโตมาขึ้นมามากกว่า 50% แล้วและตอนนี้เองนะครับ Gold Spot เนี่ยทะลุ 4,200 ดอลลาร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Silver ก็ไม่แพ้กันนะครับทะลุแนวต้าน 50 ดอลลาร์นะครับ Performance เราจะเห็นว่านะครับในช่วงของเดือนนะครับผมนะ เดือนกรกฎาคมเราจะเห็นกราฟ Silver ที่เป็นกราฟสีฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แทงทะลุทองคำเลยไปแล้วนะครับผมนะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับหากเราย้อนดูในอดีตแล้วเนี่ยนะครับนะฮะ Silver กับทองคำเนี่ยนะครับค่อนข้างห่างชั้นเลยนะครับในอดีตเนี่ยทองคำนะครับจะเติบโตได้เร็วมากกว่า Silver นะครับแต่พอนะครับมาพักหลังๆมานี้นะครับเราจะเห็นว่า Silver เห็นไหมครับว่า Silver เนี่ยนะครับก็มีจังหวะนะครับปรับตัวนะครับแซงทองคำไปแล้ว
ครับ
นะครับก็ถือว่านะครับ Product เนี้ยนะครับก็ยังแนะนำเลยว่านะครับสามารถนะครับลงทุนประกอบคู่กับทองคำได้เพราะหนึ่งเลยนะครับอิงในส่วนของ Fundamental เหมือนกันนะครับทองขึ้นนะครับ Silver ขึ้นนะครับเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ย relate กันค่อนข้างเกือบ 100% เลยนะครับในส่วนของอัตราการเติบโตทองขึ้นนะครับความชันของกราฟ Silver ก็ขึ้นถ้าเกิดว่าเราคาดการณ์ว่าทองคำนะครับจะมีแนวโน้มในการเติบโตขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับ Silver เองเนี่ยนะครับก็น่าจะเกาะล้อตามทองคำเช่นกันนะครับก็ยังมองว่านะครับถ้ามีทองคำนะครับก็อาจจะมี Silver ประกอบกับในพอร์ตบ้างนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของความน่าสนใจของ Silver นะครับผมที่เรามองว่าโอ้โหนะตอนนี้ก็เป็นสินทรัพย์ที่ใช้เงินลงทุนเนี่ยนะครับน้อยกว่าทองคำนะครับผมนะแล้วก็เติบโตแรงนะครับไม่แพ้กับทองคำเลยสำหรับปี
ครับ
2025 นี้ครับ
ครับปกติแล้วนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยนะครับลงทุนทองคำรู้ว่าซื้อขายยังไงหรือว่าต้องดูปัจจัยอะไรมีแนวโน้มแบบไหนนะครับเราสามารถเอาวิธีคิดวิธีวิเคราะห์เนี่ยจากการลงทุนทองคำมาใช้กับ Silver ได้หรือเปล่าครับ
ครับวิธีคิดนะครับผมก็สามารถใช้ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับหากเราดูในส่วนของปัจจัยนะครับที่กระทบต่อตลาด Silver แล้วคล้ายๆกับทองคำเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทรนด์ในการลดดอกเบี้ยนะครับผมนะเราก็ยังมองว่าดอกเบี้ยเองนะครับน่าจะมีการลดดอกเบี้ยต่อนะครับในปลายปีนี้อย่างน้อยอีก2ครั้งก็คือรอบล่าสุดที่กำลังจะถึงนี้ก็คือปลายเดือนตุลาคมและอีกรอบหนึ่งก็คือธันวานะครับถ้าเกิดว่านะครับเทรนด์ของดอลลาร์มันอ่อนค่าชัดเจน
ครับ ครับ
Silver กับทองคำนะครับยังสามารถนะครับล้อเลียนไปกับ Fundamental นี้แล้วสามารถปรับตัวอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นต่อได้2ก็คือนะครับปัจจัยทางสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับเราจะเห็นว่าฝั่งรัสเซียเองนะครับหรือจีนเองนะครับก็ตุน Silver มากขึ้นด้วยนะครับก็นอกจากทองคำแล้วที่ราคาทองเนี่ยมันค่อนข้างโอ้โหมูลค่ามันค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็อาจจะเพิ่มในส่วนของ Silver เข้าไปนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของนะฮะพอร์ตการลงทุนสำรองด้วยนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเนี่ยปัจจัยต่างๆเหล่านี้เราสามารถดูประกอบได้เลยนะครับปัจจัยที่มีต่อจากนี้ไปนอกจากปัจจัยอื่นก็ยังมีในเรื่องของสงครามนะครับอุปสงค์อุปทานในตลาดเราก็ยังมองว่านะครับปริมาณการใช้
ครับ
Silver นะครับในปัจจุบันเนี่ยในกระแสนะครับพลังงานสะอาด EV โซลาร์เซลล์ยังมีความต้องการในส่วนของ Silver นะครับและต้องการอีกสูงในมหาศาลเลย
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับราคา Silver เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสเติบโตไปได้และที่สำคัญเราเสพข่าวทองคำนะครับเราสามารถลงทุนล้อกับ Silver ได้เลยนะครับเพราะว่าผลต่างหรือการวิ่งของทองคำกับ Silver เนี่ยค่อนข้างจะค่อยๆ seamless กันแล้วไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะให้เสริมในเรื่องของปัจจัยนะครับผมนะที่อาจจะมีข้อแตกต่างนิดนึงว่า Silver เองเนี่ยครับมันอาจจะมีการนะครับที่ลักษณะที่มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือความต้องการในภาคอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับตัวนี้เองก็อาจจะเป็นปัจจัยที่มันอาจจะทำให้เหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลงเนี่ยนะครับมากกว่าหรือน้อยกว่าทองคำนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นก็อาจจะพิจารณาตัวนี้ประกอบด้วยและที่สำคัญก็คือ
ครับ อืม
Silver เนี่ยนะครับตอนนี้ราคามันต่ำก็จริงแต่ว่าความผันผวนมันก็สูงนะครับผมเราจะเห็นว่าจากกราฟในอดีตนะครับผมในส่วนของตัว Silver เองเนี่ยนะครับเขาก็มีจังหวะที่เขาไปทำนะฮะ all time high นะครับผมแล้วก็มีการปรับตัวที่ดิ่งลงมาเหมือนกันแรงๆเหมือนกันฉะนั้นก็
ครับ อืม
มีไว้นะครับเป็นสำหรับในส่วนของพอร์ตนะครับส่วนหนึ่งนะครับยังไม่ต้องลงทุนทั้งหมดนะครับของพอร์ตนะก็มองเป็นคล้ายๆกับทองคำนั่นแหละนะครับมีเสริมไว้ในพอร์ตนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของ
ครับ
fundamental นะที่เรามองว่ามันยังมองสอดคล้องกับทองคำได้ครับผม
ครับก็คือความเสี่ยงเนี่ย มีความเสี่ยงความผันผวนมากกว่า แล้วในเรื่องความคาดหวังผลตอบแทนล่ะครับ
ครับ
Silver เนี่ย สามารถคาดหวังผลตอบแทนได้มากกว่าทองคำหรือเปล่าเพราะยกตัวอย่างปีนี้เนี่ย Silver นี่ outperform ทองคำอย่างชัดเจนเลยนะครับทองคำบวกประมาณ50 Silver บวกขึ้นไปเกือบ80แล้วนะครับ
ครับ
30% point ที่ต่างกันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันมาจากเรื่องของอะไรครับ
โอ้โฮนะครับก็ต้องแน่นอนแล้วครับว่าตัวที่มันแตกต่างกันขนาดนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าตัวมูลค่าในการลงทุน Silver นะครับหากใครนะครับผมจะเริ่มต้นในการลงทุน Silver จะเห็นว่าราคามันค่อนข้างถูกกว่าทองเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับถ้าดูในเรื่องของ
ครับ
Silver Physical เนี่ยนะครับแท่ง Silver 1บาททองเนี่ยนะครับหรือประมาณ15กรัมเนี่ยนะครับราคาในตลาดจะเริ่มสตาร์ตประมาณ1,000นะครับซึ่งแตกต่างจากทองคำนะครับซึ่ง1บาทตอนนี้แทบจะไปแตะที่ประมาณเกือบ 65,000 แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่านะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับ ลงทุน Silver มันจะใช้เงินลงทุนน้อยกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนนะครับมันก็โอ้โหนะสูงกว่าทองคำอยู่แล้วนักลงทุนก็เลือกที่จะมาลงทุน
อืม ครับ
Silver ดีกว่าเพราะว่าอย่าลืมว่านะครับช่วงนี้ Silver มันลงทุนใช้เงินน้อยกว่าทองคำแล้วก็สเกลการเติบโตมันไม่แพ้กับทองคำเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าใช้เงินไม่เยอะสำหรับนักลงทุนเริ่มต้นนะครับผม
ครับถ้าเปรียบเทียบแล้วครับอย่างสมมุติว่าเราเคยได้ยินคำแนะนำบอกว่าเราสามารถลงทุนทองคำได้ในระดับสัดส่วนประมาณสักไม่เกิน 5-10%นะครับเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วในกรณีของ Silver ล่ะครับเราควรจะมี Silver อยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ของพอร์ตถึงจะมีความเหมาะสมครับ
ครับสำหรับทางมุมมองของผมนะครับในส่วนของพอร์ตนะครับหรือการ asset allocation เนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็น ในตลาดนะครับที่ให้แนะนำคำแนะนำส่วนใหญ่ก็อยากจะให้มีทองติดพอร์ต 10% 15% เนี่ยผมมองว่านะครับทองคำนะครับมันสร้าง performance ที่ดีมาประมาณสัก5ปี10ปีถ้าเกิดว่าเราย้อนหลังไปสัก30ปีโอ้โหโตแทบจะเกือบเท่าตัวเลยนะครับผมก็มองว่าสัดส่วนในการถือครองเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยปริมาณ
ครับ
15 ถึง 1 ถึง 25% เนี่ยนะครับเป็นในลักษณะการลงทุนที่พอเหมาะนะครับผมส่วนจะมีการ Silver นะครับผมก็ยังบอกว่านะครับ Silver อาจจะให้ ในส่วนของตัวน้ำหนักเนี่ยน้อยกว่าทองนิดหนึ่งเนาะเปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณครึ่งหนึ่งของทองคำนะครับติดพอร์ตไว้นะครับซึ่งสัดส่วนโดยรวมเนี่ยนะครับทั้งทองกับ Silver นะครับให้ดูเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยไว้แล้วกันนะครับรวมๆกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน
ครับ
30% ของพอร์ต
อืม
กำลังจะดีนะครับแต่ว่าเราให้น้ำหนักของทองคำมากขึ้นหน่อยเพราะอย่าลืมว่าในส่วนของทองคำนะครับผม performance เนี่ยนะครับมันก็
ครับ
ยังมีแนวโน้มเติบโตแล้วก็ในส่วนของทองคำเนี่ยนะครับมันยังมีความที่แบบ เห็นในส่วนของตัว value ที่มันแบบค่อนข้างเสถียรภาพนะครับราคาเนี่ยนะครับไม่ได้แกว่งขึ้นหรือแกว่งลงจนแบบผันผวนสุดๆแบบตัว Silver นะครับเราจะเห็นว่าตัวกราฟของตัวทองคำเนี่ยนะครับมันจะค่อยๆ sideway up ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็มองว่าทองคำมันจะเสถียรมากกว่าฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจะแบ่งเงินนะครับในการลงทุนทองคำนะครับให้น้ำหนักมากกว่า
ครับ
Silver นะครับผมนะฮะก็มี
ครับ
Silver ติดพอร์ตไว้บางส่วนนะครับแต่รวมๆนะครับก็ประมาณ 30% นะครับไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับสินทรัพย์ที่ผมมองว่านะครับยังเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีนี้และปีหน้าด้วยครับผม
ครับ มาดูแนวโน้มต่อไปของ Silver บ้างครับปีนี้บวกขึ้นมา 80% แล้วฮะบวกมาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะบวกได้ต่ออีกเหรอครับมองแนวโน้มต่อไป Silver มีกลยุทธ์แนะนำยังไงดีครับ
ครับต้องบอกกันเลยว่าในส่วนของตัว Silver เองนะครับผม pattern ที่เริ่มสร้างในส่วนของเทรนด์ขาขึ้นเนี่ยนะครับมันสตาร์ตตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะครับผมแล้วเราจะเห็นว่าในส่วนของกราฟเนี่ยที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับค่อนข้าง bullish เลยนะครับ super bullish เลยแล้วก็มองว่านะครับตอนนี้เองเนี่ย
ครับ
Silver เหมือนเข้าสู่เริ่มต้นของการขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับเพราะเราจะเห็นว่านะครับแม้ว่ากราฟเนี่ยนะครับใน time frame ใหญ่ๆนะครับไปทำ overbought หลายจังหวะแต่ว่านะครับก็ไม่สามารถกดดันราคาตัว Silver ลงมาได้นะครับและที่สำคัญเลยและตอนนี้ Silver เนี่ยนะครับดันไปล้มแชมป์นะครับที่ทำไว้ในรอบ 14 ปีครั้งก่อนนะครับเมื่อปีประมาณสัก 2011 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เองเนี่ยการที่ Silver นะครับเบรกแนวต้านใหญ่ๆนะครับประมาณ 50 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
ทำให้แนวต้านถัดไปของ Silver เนี่ยนะครับมันจะถูกประมาณการนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ75 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และอย่างมากสุด 100 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับผมฉะนั้นในระยะกลางระยะยาวนะครับตราบใดที่ทองคำนะครับผมที่ตอนนี้เองเนี่ยนะครับเหล่าวานิชธนกิจเนี่ยก็ยังมองเป้าทองคำไปที่ปีหน้าราวๆประมาณ 5,000 ดอลถ้าปีหน้าทองคำขึ้นนะครับไปถึง 5,000 ดอล Silver นะครับไม่ยากเลยที่จะไปแตะ 75 ดอลในเบื้องต้นในปีหน้าฉะนั้น Silver ยังสามารถเติบโตได้ต่อนะครับอย่างน้อยๆในปีหน้าเราอาจจะเห็นการโตของ Silver เนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 25% นะครับผมนะก็ยังมองว่าไปได้ยาวสำหรับ Silver ครับผม
ครับแต่ขึ้นมาขนาดนี้ไม่ย่อเลยนะครับคนที่อยากได้ Silver มาอยู่ในพอร์ตนี่แนะนำยังไงดีฮะสามารถไล่ราคาซื้อตรงนี้ได้ไหมหรือว่ารอย่อลงมาหน่อยดีครับ
โอ้โห ครับต้องบอกกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของตัว Silver ตอนนี้เนี่ยนะครับยากมากๆกับพอเหมือนกับทองคำเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าจะรอย่อซื้อเนี่ยยากจริงๆแต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือการ
ครับ
DCA นะครับผมก็คือนะครับซื้อทยอยซื้อแบ่งซื้อคือตอนนี้นะครับเราเห็นราคามันปรับตัวพุ่งเนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่เนี่ยไปทุ่มซื้อ Silver ในราคาใดราคาหนึ่งทีเดียว
ครับ
อาจจะแบ่งซื้อสัปดาห์ละเช่นสัปดาห์ละ10,000 บาทสัปดาห์ละ 10,000 บาทอย่างเงี้ยครับทยอยสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะมันขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็ซื้อตามไปเรื่อยๆนะครับวิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราได้ในส่วนของราคาถัวนะครับทุกราคานะครับผมแล้วก็เป็นการที่เวลาราคาทองแรงๆเนี่ยลงแรงๆจริงๆเนี่ยราคา silver ลงเนี่ยเราก็มีในส่วนของไม้ถัวรองรับด้วยนะครับก็แนะนำวิธี
ครับ
DCA นะครับค่อยๆทยอยเข้าซื้อเก็บไปทีละไม้เรื่อยๆนะครับตามเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็ถือยาวๆหน่อยนะครับ
ครับ
Silver นะครับ 1-5 ปีมองว่า performance ไม่แย่กว่าทองคำแน่นอนครับ
ครับแล้วทีนี้ช่องทางในการลงทุน Silver บ้างครับตอนนี้ช่องทางหลากหลายมากเลยนะครับนักลงทุนไทยเนี่ยสามารถลงทุนได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
โอ้ครับ ครับในส่วนของตัวแพลตฟอร์มในการลงทุนของ Silver นะครับต้องบอกเลยว่าหลากหลายจริงๆนะครับ
ครับ
นักลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ในส่วนของกองทุนนะครับในส่วนของ TFEX เนาะตลาดซื้อขายล่วงหน้าก็ได้นะครับข้อดีตรงนี้สามารถนะครับเก็งกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงได้นะครับตรงนี้จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการลงทุนมากนะครับผมลงทุนหน่อยนะครับมีประสบการณ์มากนิดหนึ่งเพราะว่าต้องอย่าลืมว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนนะครับแล้วก็เสี่ยงถูก
อืม ครับ
margin call ด้วยแล้วก็ต้องมีการ
ครับ
มีประสบการณ์ในการลง future แล้วก็บริหาร stop loss หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Silver ETF นะครับตรงนี้ก็สามารถลงทุนผ่านโบรกเกอร์หลักทรัพย์ได้นะครับราคาก็ขยับตาม Gold Spot เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่ต้องการถือตัว Silver แท่งจริงนะครับตรงนี้อาจจะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมบริหารกองทุนบ้างนะครับผมนะฮะในส่วนของตัวถัดไปตรงนี้นิยมกันณขณะนี้เลยก็คือตัว
ครับ
Silver Physical นะครับผมแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Silver ที่เป็นแท่งที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยจะโดน VAT ประมาณ 7% แต่ปรากฏว่านะครับนักลงทุนก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าในส่วนของตัวปีนี้เองมันขึ้นมา 80% มันน่าจะกลบในส่วนของ VAT แล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือนะครับผมก็ได้สินทรัพย์ตัว Silver เนี่ยมาครอบครองเนาะแล้วก็สามารถขายคืนได้นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว Silver นะครับมามีขายนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ตรงร้านทองก็มีนะครับขายคืนก็คือขายคืนได้ที่ร้านทองได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสภาพคล่องเนี่ยนะครับก็อาจจะต่ำเมื่อเทียบกับตราสารเงินเนาะนะครับก็แนะนำได้นะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่มีความรู้ทางการเงินหรือวิธีการลงทุนอื่นๆเนี่ยก็สามารถซื้อในส่วนของ
ครับ
Silver Bar สะสมได้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับผมก็เป็นช่องทางที่น่าสนใจนะครับไม่แพ้กับการซื้อ Silver Physical เลยก็คือนะครับง่ายๆถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์ในการลงหุ้นหน่อยก็ไปลงในส่วนของตัวนะครับหุ้นของ Silver Mining เนาะก็คือหุ้นที่เป็น
ครับ
หุ้นผลิต Silver นี่แหละนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของ performance ของตัวนะครับหุ้นเหมือง Silver เนี่ยนะครับก็เติบโตพร้อมๆกับราคา Silver นะครับผมก็ถือว่านะครับก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์บ้างนะครับผมก็จะให้คำแนะนำประมาณนี้มากกว่านะครับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเริ่มในส่วนของตัว Silver Physical ไปก่อนนะครับหรือหุ้นไปก่อนนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่ามือเก่งๆแล้วนะครับเราอาจจะไปเล่นในส่วนของ TFEX หรือ ETF นะครับผมได้ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณน็อตมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำการลงทุน
ครับ
Silver กันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ